สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง เจ ดับเบิลยู เอ็น เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนแน่ แกนนำคณะราษฎร ลั่นต่อสู้ถึงที่สุด สิบ ธันวาคมนี้ ฟ้อง ยู เอ็น จี้รัฐบาลประยุทธ์เลิกมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ปมใช้กฎหมายล้าหลัง โดยเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สน.ชนะสงครามนายจตุพัฒน์ บุญภัทรารักษาหรือไผ่ดาวดิน พร้อมด้วยนายสมยศ พฤกษาเกษมสุข คอลัมนิสต์เว็บไซต์ประชาไทย เข้าพบพันตำรวจโทโชคอำนวยวงบุญฤทธิ์ รองผู้กำกับการสอบสวนสน.ชนะสงคราม รับทราบข้อหามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หลังถูกพนักงานสอบสวนออกหมายเรียก กรณีชุมนุมปราศัยและฝังหมุดคณะราษฎร สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่สนามหลวง ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา โดยได้มีมวลชนเดินจากห้างนิวเวิลด์มาตามถนนจักรพงษ์พร้อมรถซาเล้งแดงติดลำโพงเครื่องเสียง มาให้กำลังใจทั้งสองคนที่โรงพัก นอกจากนี้ยังมีเฮียบุ้ง ปกรณ์ พรชีวางกูล กับทรายอินทิราเจริญปุระ ดารานักแสดงชื่อดังมาร่วมให้กำลังใจ พร้อมจัดรถกระบะโรงครัวแม่นาค มาแจกจ่ายอาหารน้ำดื่มด้วย นายสมยศกล่าวก่อนเข้าพบตำรวจว่าแปลกใจมากเพราะที่ผ่านมาไม่เคยได้รับหมายเรียกเลย นับว่าเป็นเกียรติที่ได้เป็นหนึ่งใน ยี่สิบ ผู้ถูกหมายเรียกในคดีนี้ สำหรับตนนั้นมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นเรื่องที่ต่อสู้กันมาอย่างยาวนานทำให้ตนไปอยู่ในเรือนจำมาแล้ว เจ็ด ปี หากครั้งนี้ถูกตัดสินว่าผิดอีกก็จะโดนเพิ่มโทษหนักกว่าเดิม เพราะตอนพ้นโทษมีข้อตกลงว่าให้ตนละเว้นเรื่องสถาบันและเรื่องการเมือง แต่เมื่อมีคณะราษฎรเลยเกิดละอายใจว่าทำไมจะมาพูดกับน้องๆไม่ได้ ตอนนี้ต้องการให้ตำรวจทบทวนดีๆว่าการทำคดีนี้จะไม่ได้เป็นผลดีกับสถาบัน โดยในวันที่ สิบ ธันวาคมนี้จะมีผู้ไปยื่นหนังสือให้องค์กรสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น เพื่อฟ้องว่ามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เป็นกฎหมายที่ไม่ทันสมัย ซึ่งจะนำไปสู่การเคลื่อนไหวในต่างประเทศ และทั่วโลกจะติเตียน กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย ทำให้การเคลื่อนไหวกลายเป็นไฟลามทุ่ง ขณะที่นายจตุพัฒน์กล่าวว่ายอมรับว่ารู้สึกไม่ดี ที่ถูกแจ้งข้อหามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ทั้งที่เราพูดถึงข้อเรียกร้องสามประการ พูดถึงปัญหาสังคมไทย การแจ้งข้อหานี้ทำให้การพูดและสิทธิเสรีภาพถูกจำกัด อีกทั้งคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มีการพิจารณาคดีต่างๆ ไม่เหมือนคดีทั่วไป ทั้งศาลและตำรวจไม่เคยมีคำสั่งให้ประกันตัวเลย หลักการในกระบวนการยุติธรรมของผู้ถูกกล่าวหาหายไปหมด มองว่ารัฐกำลังยกระดับความรุนแรงทางกฎหมาย ที่ผ่านมาการใช้กฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบ กับมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ก็เพียงพอแล้ว แบบนี้จะยิ่งทำให้คนไม่กลัวกฎหมาย ไม่เหมือนเมื่อก่อน ส่วนการใช้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ยิ่งทำให้คนเห็นถึงความเลวร้ายและความอยุติธรรม เนื่องจากมีอัตราโทษรุนแรง เทียบเท่ากับคดีอาญาอื่นๆ ที่จำคุกมากกว่า สาม ปีเช่น คดีฆ่าหรือข่มขืนทั้งนี้ เพราะคำว่าดูหมิ่นไม่มีบรรทัดฐานเลย คดีนี้จึงไม่มีหลักประกันในกระบวนการยุติธรรม ตนมาขนาดนี้เกินกว่าจะถอยแล้ว หลังจากนี้จะต่อสู้ในชั้นศาลต่อไป แม้จะไม่เชื่อในระบบกฎหมายแต่ก็ยังจะสู้ เพื่อแสดงให้เห็นว่าความอยุติธรรมคืออะไร ให้สังคมรับรู้ว่า ขณะที่คนกลุ่มหนึ่งเคลื่อนไหวแล้วไม่ผิด แต่ฝั่งที่เรียกร้องเสรีภาพกลับถูกดำเนินคดีภายหลังการสอบปากคำนานกว่า สอง ชั่วโมง นายจตุพัฒน์เปิดเผยว่า เบื้องต้นพวกตนให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาโดยตำรวจ ได้ถอดเทปจากการปราศัยที่สนามหลวง ในวันดังกล่าวมาประกอบหลักฐานดำเนินคดี หลังจากนี้จะนำคำให้การเป็นเอกสารมอบกับตำรวจอีกครั้งในวันที่ แปด มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยในคำให้การพวกตนยังยืนยันว่าไม่ยอมรับในมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และขอให้ยกเลิกกฎหมายข้อนี้ ขอเรียกร้องให้พวกเราออกมาช่วยกัน รณรงค์ยกเลิกกฎหมายข้อนี้ โดยในวันที่ สิบ ธันวาคมนี้ หากจะมีการชุมนุมก็อาจต้องดูตามสถานการณ์ก่อน เนื่องจากมีโรคโควิด สิบเก้า กลับมาแพร่ระบาดอีกครั้ง ยืนยันเราจะไม่เลิกชุมนุมหาก สาม ข้อไม่ได้รับการแก้ไข โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น เดี๋ยวสลิ่มจะโชว์โง่ว่า ยู เอ็น เข้าแทรกแซง เหมือนที่ชอบว่าอเมริกาเสี้ยมนักศึกษา แต่ขอบอกก่อนนะสลิ่มโง่ทั้งหลาย ที่อ่านเจอว่า ยู เอ็น เขาเป็น International สากลโลก ทั่วโลกเขาเห็นความเป็นจริง มีแต่กบในกะลาที่ไม่ยอมรับ สลิ่มไทยคงดิ้นตายอีกรอบแต่ไม่ต้องไปกัดคนอื่นไปทั่วนะ เพราะพวกคุณทำให้ชาวโลกประณามเอง แค่บอยคอตเราไอยุทธมันไม่สนหรอก ต้องบอกเลย โลกพร้อมส่งกองกำลังมาคุ้มครองประชาชนคนไทย ก็สมควรแก่เวลาแล้ว ขายอะไรก็ไม่ได้ แถมอยากจะดีกับเขาต้องซื้อเขา มีคนเรียกร้องก็ว่ารับเงินเขามาอย่างนั้นอย่างนี้ เขาเตือนเขาบอก ก็มีพวกสลิ่ม ขี้เปียก คอยกระแนะกระแหน สมควรตายยกลัง เพียงเพราะไม่ยอมออกจากกะลา โลกมันพัฒนาไปถึงไหนกันแล้ว ลุงลุงทั้งหลายปล่อยให้คนรุ่นใหม่พัฒนาประเทศต่อบ้าง สมองพวกลุงตามเทคโนโลยีไม่ทันแล้ว ไม่ใช่อ้างว่าอาบน้ำร้อนมาก่อน อยากจะดูข้างในสมองประยุทธ์จังว่ามีรอยหยักไหม หรือมันฝังชิปไว้ ถ้าฝังชิปก็ควรอัปเดตหน่อยนะ สมองล้าสมัยมาก ความรู้สึกต่ออะไรก็ช้า เซลล์สมองคงจะตายไปแล้วมั้ง สุดท้ายพวกมันก็ไม่ฟังหรอก พวกสลิ่มมันก็จะบอกว่าต่างชาติชอบแทรกแซง ขี้เผือก คิดแบบนี้ คุณก็ใกล้ได้ปิดประเทศอยู่กันเองปลูกข้าว ปลูกหญ้าแดกเองอย่างเพียงพอแล้วล่ะค่ะ คอยดูเถอะ มาตราหนึ่งร้อยสิบสอง ที่ไอ้ตู่มันเอามาใช้จับเด็กเข้าคุกนี่แหละ จะทำให้มีการคว่ำบาตร ทุกวันนี้ผู้ว่าฮ่องกงโดนแล้ว ใช้บัตรอะไรไม่ได้ทั้งสิ้น พวกตำรวจทหารที่เป็นหมารับใช้ ทำเรื่องนี้คุณโดนแน่ ถ้ายังไม่หยุด ทั้ง อี ยู ทั้งอเมริกาเขาไม่ปลื้มประยุทธ์เลย เพียงแค่เขาให้เกียรติในฐานะผู้นำประเทศเท่านั้น ยิ่งไบเดนนะ ขึ้นเป็นผู้นำอเมริกา จะยิ่งกดดันหนักให้ไทย เดินแนวทางประชาธิปไตยอย่างแท้จริง งานนี้ยุ่งแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องค์กร เรียกร้อง สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญต้องมาจากการเลือกตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จำกัดอำนาจกองทัพ ป้องกันยึดอำนาจ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องค์กรในนามเครือข่ายประชาชนร่างรัฐธรรมนูญ ได้ประกาศเจตนารมณ์ ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ต้องสร้างสมดุลอำนาจเท่าเทียมเป็นธรรม จำกัดอำนาจกองทัพ ย้ำสสรต้องมาจากการเลือกตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แนะร่างรัฐธรรมนูญต้องเปิดพื้นที่ หากไม่ทำตาม พร้อมไม่เห็นชอบกับร่างรัฐธรรมนูญใหม่ โดยเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เมื่อเวลาประมาณ สิบห้า นาฬิกา เครือข่ายประชาชนร่างรัฐธรรมนูญเพื่อความเท่าเทียมและเป็นธรรมกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องค์กร ซึ่งเป็นการรวมตัวจากทุกภูมิภาค ได้อ่านแถลงการณ์เรื่อง รัฐธรรมนูญที่เท่าเทียมและเป็นธรรม คือทางออกของสังคมไทย โดยต้องคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพของประชาชนอย่างเท่าเทียม ต้องกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น ต้องสร้างสวัสดิการทั่วหน้าในการศึกษาสาธารณสุข ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สร้างระบบเศรษฐกิจที่เป็นธรรม ทบทวนอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระ รวมถึงต้องจำกัดบทบาทของกองทัพกับการเมืองเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการทำรัฐประหารอีก ทางนี้รัฐธรรมนูญที่สอดคล้องกับยุคสมัยและก้าวหน้ากว่ารัฐธรรมนูญทุกฉบับ ดังนั้น ทางกลุ่มจึงมีข้อเสนอดังนี้ หนึ่ง สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสรต้องมาจากการเลือกตั้ง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง บทบาทของสสรคือผู้อำนวยการเพื่อให้มีการยกร่างรัฐธรรมนูญ สาม ต้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ สี่ กระบวนการร่างรัฐธรรมนูญต้องเป็นพื้นที่ที่มีเสรีภาพและเปิดกว้าง หากไม่มีการดำเนินการตามหลักการที่เสนอไว้ จะเรียกร้องให้มีการลงมติไม่เห็นชอบกับกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นไปตามหลักประชาธิปไตย โดยหลังจากนี้จะมีปฏิบัติการด้วยภารกิจสำคัญ สาม ประการคือ หนึ่ง จะร่วมกันจัดให้มีเวทีระดมความคิดของประชาชนทุกภูมิภาค เพื่อออกแบบเนื้อหาสาระของรัฐธรรมนูญที่ตอบโจทย์การแก้ปัญหาของประชาชนได้จริง สอง ติดตามกระบวนการดำเนินการของฝ่ายการเมืองและสสร และสนับสนุนกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ สาม ดำเนินการให้มีการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญฉบับประชาชนแบบคู่ขนานไปตลอดกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ อย่างไรก็ตามขอเชิญชวนให้องค์กรภาคีเครือข่ายจากทั่วประเทศออกมาสนับสนุนและมีส่วนร่วมสำคัญต่อการขับเคลื่อนกระบวนการร่างรัฐธรรมนูญที่ไม่ควรให้เป็นหน้าที่ของฝ่ายการเมืองเท่านั้น โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น อยากเห็นกฎหมายใหม่ที่เป็นธรรมแบบเท่าเทียมกัน ไม่มีชั้นต่ำชั้นสูงอีกต่อไป เห็นด้วยนะ ทุกองค์กรทุกอาชีพควรออกมาผลักดัน มีส่วนร่วมกัน ให้ประเทศได้ประชาธิปไตยที่เต็มใบ ให้หลุดพ้นจากวงจรอุบาท อำนาจเผด็จการ ช่วยกันครับ ประเทศนี้คนเห็นแก่ตัวมันเยอะมากแล้วครับ ปลุกจิตสำนึกของความเป็นมนุษย์ของคุณออกมา แล้วออกมาเรียกร้องพร้อมกัน กฎหมายและผู้ใช้อำนาจบางที มันไม่ได้อยู่บนความถูกต้องและความเป็นธรรม ออกมาขับไล่พวกเผด็จการบ้าอำนาจที่กินบ้านกินเมืองของเราอยู่ สักวันเราจะได้ประชาธิปไตยเต็มใบ และทุกคนมีสิทธิ์พูดได้อย่างเท่าเทียมกัน แม้จะสู้กับทหารทั้งกองทัพ ประชาชนก็จะต่อสู้ด้วยสันติวิธีและสืบทอดเจตนารมณ์ให้รุ่นลูก รุ่นหลานเรียกร้องสามข้อ แม้ยาวนานหลายสิบปีก็ตาม ดีกว่าจะอยู่เฉยๆ ให้เผด็จการเหลืองอำนาจ ตีแผ่สื่อทั่วโลกให้รับรู้ตลอดไป ทุกหน่วยงานทุกองค์กรทุกอาชีพต้องออกมาช่วยกันผลักดัน ให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยที่เต็มใบ ช่วยกันครับช่วยกัน ออกมาเยอะๆทุกองค์กรมันจะได้รู้กันว่าทุกคนไม่ยอมถูกกะลาครอบอีกต่อไป ถูกต้องแล้วครับ ฉบับยกใหม่ต้องเท่ากันเอาเลยเอาเลยสู้ๆ ถูกต้องครับ ต้องร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเพื่อให้เท่าทันและสอดคล้องกับสถานการณ์ความเจริญของโลก อย่าให้ใครมาขีดเส้นให้เราเดินให้เราต้องเลือกทางเดินของเราเอง เลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่าให้ใครที่ไม่ใช่คนที่ประชาชนเลือกมาร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี หกสิบ ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ไวทีวี ประชาไทย และ Daily News ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดี